ตรุษจีนปีนี้ทำบุญสร้างกุศลเป็นมงคลชีวิตขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองยางโพธารามตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา งานเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคมวัดหนองยางโพธารามมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์พิธีตัดหวายลูกนิมิตในโอกาสงานบุญครั้งยิ่งใหญ่งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองยางโพธารามตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ยี่สิบแปด มกราคมถึง เจ็ด กุมภาพันธ์สร้างบุญใหญ่เป็นกำไรชีวิตในช่วงเทศกาลตรุษจีนขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิตขนาด เก้า นิ้วทำบุญ หนึ่งหมื่น บาทตัดหวายลูกนิมิตบริวารขนาด เจ็ด นิ้วทำบุญ ห้าพัน บาทตัดหวายลูกนิมิตสามัคคีหรือจะร่วมเป็นเจ้าภาพดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นเจ้าภาพโรงทานในงานบุญหรือรายการบุญอื่นๆตามกำลังศรัทธาติดต่อสอบถามหรือร่วมจองเป็นเจ้าภาพได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปติดต่อได้ที่พระครูปทุมกิติวัฒน์เจ้าอาวาสวัดหนองยางโพธารามโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก
ปีนี้ท่านมีนัดไปที่วัดกันวันไหน ญาติมิตรรวมจิตใจ บอกคุณไปทั่ว
อย่าลืม ยี่สิบแปด มกราคมถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนทำบุญสร้างกุศลกันให้เต็มที่ในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองยางโพธารามตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
ปิดทองลูกนิมิตทั่วทุกทิศงานต้องมี งานวัดจัดทุกปีให้ท่านมีใจเบิกบาน
ตรุษจีนปีนี้ทำบุญสร้างกุศลเป็นมงคลชีวิตขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองยางโพธารามตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา งานเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคมวัดหนองยางโพธารามมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์พิธีตัดหวายลูกนิมิตในโอกาสงานบุญครั้งยิ่งใหญ่งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองยางโพธารามตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ยี่สิบแปด มกราคมถึงเจ็ดกุมภาพันธ์สร้างบุญใหญ่เป็นกำไรชีวิตในช่วงเทศกาลตรุษจีนขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิตขนาดเก้านิ้วทำบุญ หนึ่งหมื่น บาทตัดหวายลูกนิมิตบริวารขนาดเจ็ดนิ้วทำบุญ ห้าพัน บาทตัดหวายลูกนิมิตสามัคคีหรือจะร่วมเป็นเจ้าภาพดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นเจ้าภาพโรงทานในงานบุญหรือรายการบุญอื่นๆตามกำลังศรัทธาติดต่อสอบถามหรือร่วมจองเป็นเจ้าภาพได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปติดต่อได้ที่พระครูปทุมกิติวัฒน์เจ้าอาวาสวัดหนองยางโพธารามโทรศัพท์หมายเลขศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก
ปีนี้ท่านมีนัดไปที่วัดกันวันไหน ญาติมิตรรวมจิตใจ บอกคุณไปทั่ว
อย่าลืม ยี่สิบแปด มกราคมถึงเจ็ดกุมภาพันธ์ตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนทำบุญสร้างกุศลกันให้เต็มที่ในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองยางโพธา